ชดา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปสอนเล่นไมค์เครื่องนี้นะคะ ภาค PreCure ล่าสุดเลย เราไม่ได้ทำคลิปสอนเล่นมาประมาณ 2,340,073 ปีได้นะคะ เนื่องจากว่า ขี้เกียจทำแล้วก็ขี้เกียจตัดต่อก็เลยคิดว่าคลิปนี้เราจะลงคลิปแบบสดแบบดิบๆสดๆไปเลย ไม่ตัดต่อไม่ใส่ภาพอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดเครื่องเล่นอันเนี้ย เราก็จะต้องอธิบายก่อน เพราะว่า เขามีโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดที่ถ้าเราพูดอะไรแล้ว เราแบบว่า มันจะแบบเลือกให้เราเลย ฉะนั้นเราจะพูดไม่ได้เลยโหมดหนึ่ง ก็เลยต้องอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ ถือว่าไมค์ภาคนี้เก๋มาก ไมค์ภาคเนี้ยเขาจะมีการดัดเสียงเหมือนกับภาคโมโฮนะ ที่เป็นดอกไม้อันนั้นน่ะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่านี่มีอะไรมาบ้าง ก็จะมีริบบิ้นนะคะ เป็นเคียวคิ้ว กับเคียวคิสนะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นไมค์แบบนี้ ก็จะมีตรงเพจอันนี้ด้วย ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเสียบเนี่ยมันจะเป็นโหมดเกมนะ แล้วก็ตรงนี้หมุนได้ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ได้ล็อกมันก็จะแบบนี้นะ เราก็จะต้องล็อก คือล็อกก็ต้องแบบ มันก็ล็อกยากหน่อยอ่ะ มันจะแบบ สมมติถ้าเราปุ๊บ เล่นปุ๊บ มันก็จะแบบนี้ไปเลย ก็จะแบบล็อกอย่างนี้ แล้วก็ปิด นี่นะ โอเค เราจะมาพูดดูถึงอันนี้ดีกว่า เราจะมาดูนี้ก่อน คือมันก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดใหญ่ๆนะ ก็จะมี โดยที่จะเป็นโบริบบิ้นอันนี้ ก็จะเป็นแนวแปลงร่างนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเขาต้องแปลงร่างยังไงนี่เราจะมันมากเลย คือมันมีให้ตบด้วยนะ แบบตบเสียงกดปึ๊กปึ๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นริบบิ้นคิวคิว ก็จะเป็นตอนที่ใช้พลัง เล่นงานปีศาจนะคะ แล้วก็พอจบปุ๊บ มันจะร้องเพลงใช่ไหม พอจบก็จะไปกดได้ปึ้ง แล้วอันนี้นี่เลย อันนี้จะเป็นโหมดเกมโดยใช้ ลิงก์เพชรอันนี้นะ ก็คือ อันแรกอ่ะ อันเนี้ยจะบอกว่าเก๋มากตรงที่ว่า เราพูดปุ๊บ มันก็จะเลือกให้เลย แต่ว่าเราจะแบบพูดเข้าๆให้ได้แบบคุ้นๆหูหน่อยก็คือ เขาจะใช้คำว่า Music Mode นะ ก็เป็นโหมด Music แล้วก็ Risu Mode ก็ บทเรียนคือ แล้วก็มีอะไรอีกอะ Maiku Mode ก็เป็นโหมดใหม่ อันนี้จะเป็นโหมดเพลงก็คือว่าเป็นร้องคาราโอเกะนะ โดยการที่เขาจะทำให้มันเป็นเสียงเบา แล้วเสียงเราก็จะดังกว่าเสียงเพลง เก๋มาก คือมันจะมีทั้งหมด 9 เพลง มันจะมีเพลงเนี้ย อะไรนะ Harmony อะไรสักอย่างอะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่ ร้องคู่กัน เคียวคิวกับเคียวคิส ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นอันนี้อะไรเคียวคิว ใช่ จะเป็นเวอร์ชั่นของเคียวคิว คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเสียงมันจะแบบเป็นโทนของเขา ใช่ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น Kill Kiss ก็จะแบบเป็นเวอร์ชันของเขา เป็นโทนของเขา อันนี้ก็จะเป็นเพลงเราลืมชื่อเพลงที่มันร้องมาเลย Ring Ring Your Heart อะไรนั่นน่ะ เออ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็นเพลงเนี่ย 1 2 3 4 5 เนี่ย จะเป็นเพลงทั่วไป อันนี้น่าจะเป็นเพลงคล้ายๆคริสต์มาสมั้ง แบบ แนวเทศกาลนั้น แล้วก็ ABC แล้วก็ Happy Birthday ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เหมือนมันก็จะเป็นเพลงหลักของเขาที่แบบ Harmony อะไรนั่นน่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นแนวสอนเต้น คือเขาจะพูดแต่เนี้ยเราก็ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเนาะ เราก็แบบข้ามโหมดนี้ไป แล้วก็จะเป็นโหมดไมค์ โหมดไมค์เขาจะมีเสียงหลักๆให้ทั้งหมด 3 เสียง ก็จะเป็นเสียงสะท้อน เสียงสูง เสียงต่ำ คือมันเก๋มาก แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดอะ ถ้าเกิดเราพูดออกไมค์อะ ออกไม่ใช่ดิ ออกกล้องตอนนี้มันอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะออกไหม เพราะว่าคือเขาทำให้มันเป็นเสียงดัง เฉพาะที่แบบเราได้ยินที่แบบเรารู้หรือคนนั่งข้างๆอาจจะรู้ แต่ว่า แม่ค้าลองให้คนที่บ้านพูดใส่ไมค์แล้วอะมันไม่ได้ชัดขนาดนั้น คือเขาไม่ได้ให้มันดังมากอะนะ ทีนี้ความเก๋มันอยู่ตรงนี้คือตอนที่เขาอะบอกว่าจะเอาโหมดไหนใช่ป่ะ แล้วถ้าเราพูดคำว่าเกเตะ ก็แปลว่า บอกว่าฉันเลือกอันนี้ มันก็จะเป็นโหมดนั้นให้ อ่ะ อันนี้เราต้องบอกก่อนนะ บอกไว้ก่อน โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มเล่นกันจริงจังแล้ว เพราะว่าอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วนะ ไว้ตรงนี้ก่อน ปึ้ง จริงๆอะตอนแปลงร่างเนี่ยเราอยากจะ ให้ดูในแท็บเล็ตด้วย แป๊บนึงนะ เอาถ่านก่อน นี่นะคะด้านใน คือตอนแรกอะเราอะคิดว่าจะใส่แค่ชิ้นเดียวใช่ป่ะ สรุปแบบ เอ๊ะ ทำไมรุ่นนี้ใส่ชิ้นเดียว สรุป ใส่3นะคะ นี่ มันซ้อนกัน นี่ โอเค เปิดเครื่อง อันนี้มันเป็นปุ่มเอาไว้เลือกเพลงนะ ตอนที่เป็นคาราโอเกะ เราจะกดเลือกก็ได้ หรือจะพูดก็ได้
キラキラショータイムマイク。
มา
リボンかダイヤの
เสียงอะ คือจะบอกมันไม่ได้สั่นแบบนี้นะ พอดีกล้องเราปรับไม่เป็นให้มันไม่สั่นอะ หมายถึงว่าให้แสงไม่กระพริบ เราเริ่มเลยนะ เราจะเริ่มแล้วนะ เราว่าเราน่าจะลืมโหมดหนึ่งไปแล้ว ไม่ทันแล้ว เรากดช้าไปอันนึง ปึ้ง ตัวเองเรา <laughs> คิด เรากดได้นะมันจะมีคำว่าเย้ออกมา เราลืม เย้ ได้ไหม
ハートプリントロックオン。君とズッキュン
คิสคิว
ハートメロット取り決め。君と口づけキュアキス。
กิซิสึ ปึ้งเคพอ จบ นี่นะ แล้วก็ปิด จริงๆมันต้องมีโหมดปิดแล้วเราลืมปิด <laughs> มันจะต้องมีโหมดปิดเพื่อนๆต้องลองไปดูคลิปแปลงร่างนะ มันจะต้องมีโหมดปิด เราลืมปิดอุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีโอเค จริงๆมันไม่มีผลอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเราทำให้มันเป็น แบบว่าเขาเรียกว่านะ แพทเทิร์นในการแปลงร่างของมันจะสนุกมาก ต่อไปอันนี้นะ มันก็จะเป็น
ダイヤをセットして。
อันนี้ อันนี้ไม่ได้กระพริบนะ เป็นที่กล้อง นี่อันนี้เป็นโหมด ที่เราจะต้องจัดการปีศาจ เรียบร้อย มาโหมดที่เกมกันดีกว่า
ダイヤをセットして。
แป๊บนึงนะ จับยากมากเลยอะรู้สึก
ダイヤを押してモードを選んで、決まったらマイクに向かって
มิวสิกนะ
ミュージックモード。
music mode อันนี้
レッスンモード。マイクモード。
ไมค์โมดเราเป็นนี่นะ
ミュージックモード。
เคเตะ เห็นไหมเห็นไหมมันพูดนะ
ミュージックモード。好きな曲を
จะให้ฟัง9เพลงนะ
決まったら
เพลงที่1
アイドルプリキュアキュアズキュ
เวอร์ชันคิวคิว
キュアキス。
เวอร์ชันคิสึ แล้วก็เพลงอันนี้ เห็นไหม A B C D Happy Birthday
アイドルプリキュア。
กดอันนี้ได้นะ Test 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 เห็นปะ <laughs> Test เห็นปะเสียงมันจะเบาลงเพื่อให้เราร้องเพลงไง Test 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 โอมาเลโล วาตาชินะโอฮาโมนิฮิบิเค <laughs> คือมันจ่อไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนใหม่ เพื่อนๆต้องลองเล่นนะเราเขินมากเลยร้องเสียงทุเรศมาก ปาเราจะไปโหมด ไอ้โหมดที่เป็นโหมดบทเรียนเราจะข้ามไปนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาจะพูดสอนเต้น
ダイヤを押してミュージックモード、レッスンモード。
เกเตะ
レッスンモード。君も一緒に歌って踊ってね。いくよ。二人の誓い、今輝け。まずは手をゆっくり上に上げていくよ。下に向かい合って指で丸を描いて。
เขาจะคอยแบบ บอกสอนให้ทำอะไร
上手だね。
ชูมือขึ้นนั่นนู่นนี่
ゆっくり上に手を
เราฟังไม่ค่อยออกหรอกก็ปล่อยโหมดนี้ไป
向かい合って指で丸を描いて。
เมื่อกี้ลองใกล้ไมค์ด้วย
高く上げて。
จะต้องเบาเสียงอย่างนั้นนะ <laughs> ลองใกล้ไมค์มือถือ
思いを届けるの。最後はみんなにファンサだよ。せーの。
เนี่ยบอกให้พูดพร้อมกันให้พูดเมื่อกี้นี้พร้อมกันอะไรสักอย่างท่าปิดท้าย
タイムだね。
โอเค
また一緒に遊びましょう。
โอเคต่อไปอันสุดท้ายนะก็คือเป็นโหมดใหม่
ミュージックモード、レッスンモード、マイクモード。
จริงๆพูดคำอื่นก็ได้นะ โอเค พูดคำนี้ก็ได้ลืมบอก
マイクモード。
หรือจะพูดเป็นหมวกก็ได้พูดอะไรก็ได้มันก็ไปหมดอะ
ダイヤを押すと声が可愛いの。
เราจะโชว์นี้ยังไงให้เห็นดีอะ ต้องทำยังไงนะ ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> มันจะมีเสียงด้วย ฮัลโหล ก็ อีกเสียงหนึ่ง ฮัลโหลเสียงต่ำ ฮัลโหลเสียงสูงอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคือมันจะทำให้เสียงเบาลงไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮ่าฮ่าฮ่า เก๋มาก ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เสียงมันจะช้านะ delay บางทีฮัลโหล หรอหรอหรอ หรอ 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 ชอบเสียงเนี้ย ชอบเสียงนี้ <laughs> คนิจิวะมินาซัง โอเค ไม่รู้มันจะออกแบบมาเป็นแบบไหนบ้างนะไอตอนที่แบบ ที่ทำเสียงไมค์อ่ะมันคือมันอาจจะจับเสียงไมค์ไม่ได้เพราะเสียงไมค์มันเบานะว่าเขาจะไม่ทำให้มันรบกวนคนอื่น ก็เลย คิดว่านี่แหละทำให้ดูคร่าวๆมันทำอะไรได้บ้าง แล้วคิดว่าเสียงเราน่าจะดังกว่าเสียงไมค์กว่าในคลิปนะ โอเค แล้วเราก็จะมีช่องติดตามนะ เรารับพีด้วยนะ จุด รับพีด้วยรับพีด้วย เราจะเขียนรายละเอียดอยู่ใต้โพสต์นะว่าช่องทางการติดต่อของเราอยู่ช่องไหน เรามีหลายช่องทางมากเลยนะจ๊ะ เราอยู่สิงอยู่ที่แอปลุงนะ แล้วก็แอปดำนี่คือแค่ลงของ แล้วก็มี X ด้วยนะ แล้วก็มี YouTube นี่แหละ โอเค เราไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้ เอาไว้มีโอกาส จะลองทำหัวใจดูนะ แล้วก็จะบอกว่ามันใช้อันอื่นได้นะริบบิ้นอันอื่นลืมเลย นี่อันนี้เป็นริบบิ้นพิเศษที่เขาแถมล่าสุดนะ เพราะว่าอันแรกเขาจะแถมไปโมฟุรุนใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่โมฟุรุนดิ อะไรนะ ชื่อหมาจำไม่ได้อะอยู่ดีก็ลืม ลืมแล้ว เป็นหมาของภาค Wonderful อะ อันนี้ลองดูคือ
楽しかったね。
เราสามารถริบบิ้นมาใส่ได้ มันก็จะแค่พูด
選んで
นี่
私はいつだってキュアギフトと一緒だよ。私はいつだってキュアギフトと一緒だよ。
ก็จะแบบแค่เนี้ย ประมาณอย่างนี้ นี่นะ คือเอาริบบิ้นอันอื่นมาใส่ได้หมดเลย
リボン。
โอเค วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ